ถ้าคุณรีบตัดสินใจหรือตัดสินใจช้าธุรกิจคุณจะมีปัญหาเยอะมาก ใช่ วันนี้ผมจะให้คุณดูนะ ถ้าคุณอยากจะตัดสินใจ make decision ให้องค์กรคุณโตเร็วที่สุด ตัดสินใจถูก ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องคิดมากเรื่องตัวเองว่าใช่หรือเปล่า ไม่ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ วันนี้เราจะเฉลย สาม วิธี เคล็ดลับ สาม นี้เวลาเราจะมาใช้ตัวเองอ่ะ ผมโตไปลูกค้าจาก สิบเก้า ประเทศเลย เมืองไทยเป็นประเทศที่ สิบเก้า และลูกศิษย์ผมอ่ะแล้วก็ที่ผม consult อ่ะเพิ่มยอดขายได้ แปดสิบ ล้านบาทภายใน หก เดือน วันนี้ผมจะเฉลยให้คุณนะ สาม อย่าง แต่ก่อนที่ผมอยากจะให้คุณดูอะรีบตัดสินใจกับตัดสินใจเร็วไม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าคุณตัดสินใจช้าแล้วไม่กล้าตัดสินใจอะองค์กรคุณจะเริ่มตก แปลว่าอะไรครับ วันนี้ผมอยากจะให้คุณดูวิธีเราเริ่มนะ ผมจะมี สาม เคล็ดลับ เคล็ดลับแรกนะ คุณรู้ไหมบางทีเรามีเสียงในหัว เสียงในใจอะว่าเอ้ยอยากทำแต่ไม่แน่ใจ ผมอยากให้ฟังตรงนี้ อันนี้เราเรียกว่า gut feeling มันมาจากไหนครับ มันมาจากประสบการณ์ เวลาผมเริ่มใหม่ๆใช่ไหมในธุรกิจอะผมก็อยู่ใน job บริษัท Toyota Leasing Australia ใช่ไหมตำแหน่งสูงมาก เรามีประสบการณ์จากตรงนั้น เวลาเรามาใช้ในธุรกิจเราอะประสบการณ์ที่เรามีตรงนั้นอะมันทำให้สัญชาตญาณเราอะคิดไวได้ แต่บางทีเรามาทำของใหม่ใช่ไหมแล้วเราลังเลว่าเฮ้ยที่เราคิดอะทำไมมันคิดเร็วมากเลย มันถูกหรือว่าผิด ผมอยากให้คุณคิดนะ เชื่อตัวเอง ในใจคุณอะคิดอะไรใช่ไหมทำเลย เพราะว่าอะไรจะเกิดขึ้นไหมไม่มีใครรู้ว่าผิดถูก คุณทำเองก่อนเลย เวลาคุณจะทำอะไรใหม่ๆใช่ไหมเราฟังตัวเองก่อน ใหม่ๆ ที่คนอื่นไม่เคยทำอ่ะคุณฟังตัวเองก่อน ถ้ายิ่งถาม สิบ คน คุณจะได้คำตอบ สิบ คนใช่ไหมมันไม่เหมือนกันมันจะทำให้คุณลังเลมาก เลยที่วิธีเราใช้เราเรียกว่า gut feeling เราคิดอะไรในใจใช่ไหมสัญชาตญาณบอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าเป็นแบบนี้นะไม่น่าเป็นแบบนี้ เราฟังตรงนั้นนี่คือ หนึ่ง เวลาเราฟังตรงนั้นเสร็จแล้วที่ สอง เรามาดู Data Data นี่คืออะไรครับ เวลาเราเก็บข้อมูลมาเยอะๆแล้วว่าทำไมลูกค้าซื้อทำไมลูกค้าไม่ซื้อทำไมตรงนี้เราทำผิดทำไมตรงนั้นเราทำผิดเรามาวิจัยตรงนี้ใช่ไหมเรามาดูว่า Data มันพูดอะไร ตรงนี้เวลาคุณจะทำสิ่งที่คนอื่นเคยทำแล้วอ่ะคุณไปดูวิจัยสิว่าของเขาอ่ะเขาได้ผลลัพธ์ยังไง แล้วเวลาคุณเอาแบบนั้นมามาทำด้วยคุณอาจจะได้ผลลัพธ์เหมือนกัน อันนั้นคือที่ สอง เราใช้ Data Data บวกกับสัญชาตญาณเราใช่ไหมจะทำให้เราอ่ะตัดสินใจได้เร็ว ไม่ได้รีบตัดสินใจนะ ตัดสินใจได้เร็ว แต่มันจะมีเทคนิคที่ สาม เดี๋ยวผมจะให้คุณดูแป๊บหนึ่งนะ แต่คุณ get ผมไหมถ้าคุณยิ่งใช้เวลานาน คิดเรื่องว่าเฮ้ยที่เราคิดอ่ะมันดีหรือไม่ดีไม่ดี มันจะใช้เวลาและยิ่งคิดยิ่งคิดนะบอกว่าเอ้ยไม่ทำดีกว่า แล้วคนอื่นแซงไปเลย เป็นแบบนี้ทุกครั้งเคยเป็นไหมเวลาคุณจะเริ่มอะไรใหม่ๆ แล้วคุณบอกว่าเนี่ยเราเคยคิดแบบนี้แล้วทำไมคนนี้ทำได้โอ้มันเป็นไอเดียเราเลยใช่ไหมเหมือนวันนี้ผมมาข้างนอกอากาศมืดแล้วเห็นภาพไหมแต่เราคิดตรงนี้ได้แล้วบอกว่าเฮ้ยอันนี้ไอเดียดีมากเลย เราทำวิดีโอช่วยเหลือคุณทันทีเลยพอดีลูกสาวผมมาว่ายน้ำแล้ววันนี้เราอยากจะให้คุณตรงนี้ว่าบางทีเวลาเราตัดสินใจใช่ไหมเราคิดปั๊บเราทำเลย เราไม่รู้ว่าผิดถูก แต่ว่าเราทำแล้วเราค่อยมาแก้ ถ้าเราทำผิดเรารู้วิธีไม่ work อันนี้เราเรียกว่าประสบการณ์ เวลาคนอื่นเคยทำแล้วเราเอา Data เข้าไปมาช่วยเราใช่ไหมอันนี้เราเรียกว่า Data สองอย่างนี้มันคู่กันที่ สาม คือว่าเดี๋ยวผมจะเฉลยนะ ตรงนี้สุดยอดมากเลย แล้วตรงนี้ทำให้ผมเป็นแชมป์โลกเร็วมากที่ สาม คืออะไรบางทีอ่ะ เราไม่รู้สิ่งที่เราไม่รู้ใช่ไหมเวลาเราไม่รู้สิ่งที่เราไม่รู้คำถามในหัวเราอะจะผิด เพราะว่าเรามองภาพไม่เห็นที่ สาม คือว่าหาคนที่เคยทำมาแล้ว ได้ประสบการณ์แล้ว เราไปถามเขาเลย ผมเรียกว่าเป็น mentor ทุกอย่างในชีวิตผม ตั้งแต่เราเริ่มมามาออสเตรเลีย ยี่สิบ ปีที่แล้ว ผมหา mentor มาเลยนะ แล้วเราถามเขาว่าเฮ้ยเราจะโตในงานเราอะทำยังไงเขา train ผม เจ็ด ปีเต็มๆเลยนะ ทุกเดือนนะผมเจอเขา หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เจ็ด ปีเต็มๆเลย ผมโตเร็วมาก ผมเปลี่ยนบริษัทไปอีกบริษัทหนึ่งอีก เจ็ด ปี ทุกเดือนเจอ หนึ่ง ครั้ง เดือนละ หนึ่ง ชั่วโมง เจ็ด ปี เราโตเร็วมาก จนกว่าเราเป็น country manager ด้าน ไอ ที เลยนะ แล้วตอนนี้เรามาเปิดกิจการเรา เฮ้ย มันก็เป็นของใหม่ บางทีเราไม่รู้สิ่งที่เราไม่รู้ ผมไปหาอาจารย์สอนผม เราเรียกว่าเป็น mentor ไม่ได้เป็นโค้ชนะ เป็น mentor เพราะว่า mentor เขาจะสอนผมจากประสบการณ์ เขาเคยทำมาแล้ว เขามีผลลัพธ์ที่เราต้องการ เลยถ้าวันนี้คุณอยากจะต้องการอะไร คุณดูสิว่าใครมีผลลัพธ์ที่คุณต้องการ ใครเคยแก้นั้นมาแล้ว มีประสบการณ์ใช่ไหม คุณไปถามเขาเลย อันนั้นจะเร็วที่สุด แทนที่คุณคิดเองหรือว่าไปดู Data คนอื่นใช่ไหม บางทีอ่ะเรานั่งกับใครชั่วโมงหนึ่งอ่ะประสบการณ์เขาสิบปีอ่ะเขาบอกเราได้ภายในหนึ่งชั่วโมง เราแก้ปัญหาได้เลย อันนี้เราเรียกว่าเป็น mentor เลยเวลาเราเปิดกิจการใหม่ๆ เราจะเปิดกิจการที่ประเทศไทยใช่ไหมเราก็บอกเฮ้ยทำยังไงดี เฮ้ยรีบทำคอนเทนต์เลย ผมถามอาจารย์ผมเขาบอกทำคอนเทนต์เลยทำให้คนรู้จักคุณมากที่สุด ผมไม่ลังเล ผมรีบทำเลย เวลาเราทำเสร็จปั๊บภายใน หนึ่ง ปีเนี่ยช่องผมโต หนึ่งแสน คน follow เราใน Facebook TikTok อันนี้ก็ สองแสนละ หลังจากนั้นผมเปิดใน YouTube ด้วย ตอนนี้ผมช่วยมาแล้วเกิน ยี่สิบ อุตสาหกรรมที่เมืองไทย และยอดนะภายใน หก เดือนที่เราทำให้ลูกค้าได้อะแปดสิบ ล้านบาทภายใน หก เดือน คิดดูสิถ้าผมลังเลอะมันไม่มีใครรู้จักผม เลยเราก็ใช้ framework ที่เราใช้ตอนนี้เราใช้มาเราเรียกว่า Premium Client System วิธีดึงดูดกลุ่มลูกค้า เราไม่ลังเลเลย เราทำตรงนี้เราทำทำทำพัฒนา System เราตอนนี้เรามีเคล็ดลับ ดึงดูดกลุ่มลูกค้า Premium ยังไง เวลาลูกค้ามาหาเราแล้ว เราจะทำข้อเสนอยังไง นั่นเราเรียกว่า offer ที่ สาม เวลาเราทำ offer เสร็จแล้วเราจะพูดยังไงให้ลูกค้าตัดสินใจได้เร็วที่สุด ตรงนี้เป็นเคล็ดลับที่ทำให้ผมตอนนี้เวลาเราเข้าองค์กรที่ไหนเราจะช่วยบริษัทตรงนั้นนะให้เขาเติบโตดึงดูดกลุ่มลูกค้าพรีเมียมเขาไม่ต้องคิดมากเลย เขาใช้ระบบเราตรงนี้ไปเลย แล้วมันตัดสินใจได้ถูก ถ้าวันนี้คุณเห็นว่าเฮ้ยเราอยากจะดึงดูดกลุ่มลูกค้าพรีเมียมด้วยอยากจะทำข้อเสนอด้วยอยากจะปิดการขายได้เร็วด้วย ผมมีระบบครับ ระบบคุมเกมพรีเมียมเราเรียกว่า Premium Client System มี สอง วิธี คุณจะอยากจะเรียนระบบนี้ผม train คุณได้ ถ้าคุณอยากปรึกษาผมเอาระบบนี้เข้าในองค์กรคุณจะได้คุณโตเร็วที่สุดใช่ไหมก็ทักมาใน ไลน์ เป็น mentor ก็ได้ผมอบรมคุณได้หรือว่าผม consult คุณได้ปรึกษาคุณได้ จะได้กิจการคุณโตไปเรื่อยๆ เห็นภาพไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณดูอะถ้าคุณไม่รู้วิธีตัดสินใจหรือว่าตัดสินใจช้ากิจการคุณจะไม่โต เห็นภาพไหมเลยถ้าคุณอยากจะตัดสินใจเร็วโตเร็วคุณใช้ระบบนี้เลยโอเค มีอะไรก็ทักเข้ามาผมชื่อ DevSethi ครับขอให้คุณโชคดีนะครับสวัสดีครับ